เรามาดูอะไรนะ สิงโตที่เป็น
อบอายสิงโต
เมฆสิงโตกันนะครับ นะฮะเหมือนไหมฮะเหมือนไหมฮะ นี่ฮะ
อุ้ยมันบังอ่ะคุณ
เหมือนมากเลยครับเหมือนมากเลย มามุมนี้เริ่มไม่เท่าไหร่ละตอนมุมเมื่อกี้นี่เหมือนมากเลย ใช้จินตนาการเล่นๆนะ
ถ่าย
โอ้เหมือนมากเลยครับ
กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่
โอ้เนี่ยเห็นไหมมองเนี่ยนี่เหมือนเลย <laughs> เหมือนเริ่มเริ่มหายเริ่มจางไปแล้ว จินตนาการเล็กๆครับ
ตอนนี้เริ่มเป็นคุณยายแก่
เริ่มเป็นยายแก่แล้ว เออเว้ยเมฆมันก็แปลกๆนะทีก็เป็นรูปร่างให้จินตนาการได้นะ
นี่มัน
อ้าวมีคนโทรเข้าพอดี ดูต่อครับ
นี่ตอนนี้กลายเป็นจัสตินบีเวอร์แล้ว
นี่เออ
สัตตินจัตินบีเบ
เอาไม่ไม่ไม่เป็นตัวแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มละลายแล้ว ทางนี้เนี่ยเมฆฝั่งนี้
มันแมวมีหู
โอ้เมฆสวยมากเลย
สูค่ะค่ะ
อืมนก
นี่กำลังเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
พระอาทิตย์สวยเกิน
อ่านี่อยู่บนทุ่งแสลงหลวงครับ ขึ้นเมื่อตอนขึ้นมาตรง อ่าทางเขาค้อไม่ได้ถ่ายครับ นี่เรามา ลากเทรลเลอร์ครับไปเชียงใหม่ นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับข้างหลัง
นี่
ลากเทรลเลอร์ครับ โอ้ ปรับแสงกันปรับแสง นี่เมฆสวยๆ
ไม่ไหวแล้ว
ไกลมากครับเชียงใหม่ไกลที่สุดตั้งแต่ ลากเทรลเลอร์มานะครับ พอเต็มที่ก็แค่หกร้อยนี่เชียงใหม่นี่เจ็ดร้อยกว่าโลครับอ้าวตัวหมูยังอยู่ครับหมูยังอยู่
เรียบร้อย
อ่าแต่ว่าละลายแล้วละลายนิดนึงนะครับ
โอ้ดูทีส
อ่าพูดทีไหนพูดทีที่
เออเฮ้ยหนูเห็นหนูเห็นก้อนเมฆตัวหนึ่งนะมันเหมือนกับมีแบร์มากเลย
โอ้ เออนี่นี่ใช่ใช่ใช่ ก้อนเมฆ เออ
สวยอ่ะ
อ่าโอเคครับมืดแล้ว
สวย
ขับรถก่อนครับอันตรายครับ เอ้ายังอยู่นี่ข้างหน้านี่ โอ้ก้อนเมฆอะไรนึกว่าสิงโต โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ขึ้นแขนแล้วมัน
เอาขออีกหน่อยฮะขออีกหน่อยตอนนี้มันเหมือน เหมือนหนุมานหรือลิงก็ไม่รู้สู้กับสัตว์ประหลาดนะ
สู้กับ
ไม่ไม่มี
กับสัตว์ประหลาดนก
สัตว์ประหลาดเหมือนสัตว์ประหลาดนก เห็นไหมเนี่ยข้างล่างเนี่ยฮะ
อันนั้นมันมังกร
เออไม่รู้อะไรเนี่ยมันยื่นมือออกไปมีหัวเหมือนลิงเลยตรงนี้
มันยื่นมือออกไปมันจะต่อยมันจะต่อยท้อง
เออใช่ใช่ใช่ <laughs> เอายิ่งใกล้ดูใกล้ๆมันเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
เออดูดูดู
ทำไป โอเค
แล้วกัน